ถ้าเกิดคุณต้องการจะ live stream ขายของออนไลน์ หรือว่าจัดรายการ video conference สอนออนไลน์นะครับ แล้วเกิดปัญหาคุณไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ซื้อมาแล้วใช้ไม่เป็นตั้งค่าไม่ถูก หนักกว่านั้นก็คือยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย และก็ยังไม่มีอะไรเลยด้วย ถ้าเกิดคุณไปเริ่มแบบผิดๆ ไปซื้อมามั่วๆตั้งค่าผิดๆถูกๆ คุณภาพมันก็จะไม่ได้ คุณอาจจะต้องเสียเงินซ้ำซ้อน อุปกรณ์บางอย่างเกินความจำเป็น อุปกรณ์บางอย่างขาดฟังก์ชันที่จำเป็น คุณก็จะเสียเวลานะครับ ทีนี้เป้าหมายก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ภาพมันคมชัดเสียงที่ดี มีระบบที่ดี ระบบถูกต้อง อุปกรณ์ถูกต้องนะครับ มันจะต้องถูกจัดตามลักษณะงานของแต่ละคนนะครับ ผมเป็นคน SetระบบLive นะครับ แล้วก็ดีไซน์งาน production ขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ขายเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเครื่องสำอาง ของชิ้นเล็กๆ อย่างพระเครื่องจิวเวลรี่ทำอาหาร อยากจะไลฟ์ตัดสลับสองกล้อง ขายสินค้าขนาดใหญ่ที่นอนต้นไม้ประตูบ้าน อยากจะเดินไลฟ์อยากจะขายผลไม้ในสวน หรือกระทั่งจัดงาน video conference งานแถลงข่าว งานประชุมสอนออนไลน์ จัดรายการ หรือกระทั่งไม่ไลฟ์ก็ได้แค่อัดคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือเล่นเกมคอมพิวเตอร์แล้ว stream ออกไป งานอาจจะอยู่แค่บนโต๊ะ ลักษณะงานทั้งหมดนี้นะครับ มันคืองาน production นะครับ ไม่ว่าจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ก็ตามเนี่ย มันจะใช้อุปกรณ์ทั้งหมดไม่เหมือนกัน ดีไซน์ไม่เหมือนกัน ผมไม่มีเซตสำเร็จรูปแนะนำให้ใครนะครับ เพราะว่าลักษณะของร้าน ลักษณะของงานแต่ละคนงบประมาณไม่เหมือนกันเลย ความชอบก็ไม่เหมือนกันแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ผมจะช่วยได้ก็คือ ผมจะต้องคุยงาน คุยกับลูกค้าดีไซน์ production กัน ว่างานของคุณเหมาะกับอุปกรณ์ตัวไหน กล้องไฟไมค์ขาตั้ง video capture สเปคคอมเลนส์ใช้แบบไหนดี ใช้ตัวไหนดี เหมาะกับงบประมาณของเรา เหมาะกับงานของเรา ห้องแคบห้องกว้างแสงไฟผิวสีหน้าคนไม่เหมือนกันเลย ความชอบก็ไม่เท่ากัน หรือกระทั่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสินค้าก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นลักษณะงานมันเลยจะต้องถูก custom adjust ตามงานของลูกค้าแต่ละคน งานใครงานมันครับ งบใครงบมันอยากได้อะไรบอกมา ผมช่วยแนะนำอุปกรณ์ไปดูหน้างาน แล้วก็มีทีมงาน support ไปช่วย Setระบบเซตอุปกรณ์ ตั้งค่าสอนใช้โปรแกรม ดูแลหลังจากเซตไปหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเซตกันไปแล้ว แล้วลูกค้าลืมจำไม่ได้เกิดปัญหาหน้างาน ซึ่งมันเกิดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนเริ่มต้น แล้วยิ่งเป็นลักษณะงานของ LiveStreamProduction ด้วยแล้ว มันจะมีอุปกรณ์จุกจิกมากมายเต็มไปหมดนะครับ งานมันไม่ยากครับ แต่มันจุกจิก มันจะเกิดปัญหาแน่ๆ ผมมีทีมงาน support ยาวๆ มีปัญหาอะไร ไลน์ video call โทรสอบถามได้ตลอดนะ ทุกวันนี้ผมยังรับโทรศัพท์คุยกับลูกค้า support เบื้องหลังอยู่เลย หรือว่าในอนาคตนะครับ ถ้าเกิด SetระบบLive ไปแล้ว อยากจะอัปเกรด อยากจะทำให้มันมีความน่าสนใจมากกว่านี้ อยากจะเพิ่มกล้อง เพิ่มไมค์เพิ่มคนขยาย production ออกไป ก็ยังปรึกษากันได้ยาวๆครับ ใน Channel Asayhi นะครับ ผมก็จะมี Vlog Set ระบบ Live ถ่ายคลิปไว้เพื่อให้ย้อนกลับไปศึกษา หรือว่าไปย้อนดูถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนทีมงาน เพื่อให้ทีมงานใหม่เข้ามาได้รู้ว่าโอเคงานของพี่เนี่ยเซตแบบนี้วางแบบนี้นะ ก็ยังมีทำสำรอง backup ไว้ให้ทุกคน ผมและทีมงานก็ยังคอยอัปเดต solution ใหม่ๆนะครับสำหรับใช้แก้ปัญหา หรือว่าขยายลักษณะงานต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ อัปเดตใหม่เสมอ อัพลงใน Channel YouTube นะครับ ลองดูครับหลังจากที่คุณลองลุยดูแล้วนะครับ แล้วมันเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ หรือว่าไม่รู้จะไปต่อทางไหนนะครับ เวลามีค่าครับ หวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะครับ สวัสดีครับ